เคยไหมคะที่เห็นคนรายได้สูงมาก แต่สุดท้ายก็ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วความมั่งคั่งที่แท้จริงของเรา ควรจะวัดกันที่รายได้หรือยอดเก็บกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบที่สำคัญต่อชีวิตคุณค่ะ ยูอยากให้ทุกคนจำหลักการนี้ไว้ให้ขึ้นใจค่ะ ไม่สำคัญว่าคุณได้เงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่คุณเหลือเก็บเท่าไหร่ ในสังคมของเรา เรามักจะถูกสอนให้แข่งขันกันเรื่องรายได้ เราภูมิใจที่ได้เงินเดือนสูง ธุรกิจใหญ่โต แต่ถ้าคุณมีรายได้เดือนละแสน แต่ค่าใช้จ่ายเดือนละ เก้าหมื่นเก้าพัน คุณก็ไม่ได้แตกต่างจากคนที่มีรายได้ สามหมื่น แต่เหลือเก็บ หมื่นห้าพัน เลยค่ะ ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รายรับที่เป็นแค่ตัวเลขชั่วคราวค่ะ แต่อยู่ที่รายได้สุทธิ หรือเงินเหลือเก็บที่คุณสามารถนำไปลงทุนต่อยอดได้ต่างหาก นี่คือความแตกต่างระหว่างการดูรวยกับการรวยจริงค่ะ คนที่รวยจริงจะเน้นการควบคุมค่าใช้จ่าย การมีวินัยในการออม และการทำให้เงินที่เหลือทำงานหนักกว่าตัวเอง ดังนั้น การบริหารเงินที่ดีจึงไม่ได้เริ่มต้นจากการหาวิธีเพิ่มรายได้เท่านั้นค่ะ แต่เริ่มต้นจากการควบคุมสิ่งที่เราใช้ไปก่อน แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่าคุณมีอัตราการออมที่ดีพอสำหรับอนาคตแล้วหรือยัง และคุณมีวิธีเปลี่ยนจากการดูรวยมาเป็นรวยจริงได้อย่างไร